Assalamualaikum วันนี้หมอมิงเปิด แข่งซ้อมนกเขาชวาเสียงที่บ้านหมอมิงที่สนามหมอมิงอันนี้ หมอมิงอยู่ที่หมู่บ้านป่าตำบลมะระบะโตอำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสวันนี้คุณมา ซ้อมเสียงนกเขาชวาเสียงบ้านหมอมิง เยอะในรถ มาหลายๆคัน มาเยอะนะวันนี้นะ มาซ้อมเสียงนก เขาชวาเสียง มาแข่งขัน นี่ที่บ้านหมอมิงนะ นี่ มีคนมาเยอะ Banyak orang gini mari sama berarti timah bawah ming dia apa-apa. ตำบลมะระบะโตอำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาส ไปตกมันในกำนันก็มา แล้วก็ กำนันคนเล่นก็มา แล้วก็ อดีต นายก บ้านพระไอก็มา นายกประเดชเดี๋ยวนี้เป็นรองนายก ก็มาสอม คนมาเยอะนะที่บ้านหมอมิงนะนี่บ้านหมอมิงเอง นกหมอมิงสวยๆนะ ถ้าใครต้องการเชียร์นก